สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไวโอล่าสวยๆน่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ นี่นะ แบบไม่ง่ายกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรใสเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบแปด เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แล้วก็จะด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่งสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก
ดึงเอาเส้นที่สามออกมา เสร็จแล้วจับให้เข้าที่ค่ะ
เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับออริบิน พับลงมาด้านล่าง แล้วก็พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่สี่นะ เราจะนับมาสี่ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นี่นะ นี่นะคะ จับริบบิ้นหมุนมา แบบนี้ก็จะชนหนึ่งรอบพอดีนะ เสร็จแล้วเราก็จะจับริบบิ้นเส้นด้านในออกมาก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานช่องที่สี่นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง จับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบน แล้วให้ไปอยู่ใต้กลีบนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็จะจับริบบิ้นเส้นฝั่งด้านขวามือ พาดมาฝั่งซ้ายมือก่อน จับริบบิ้นเส้นนี้พับมาด้านหน้า แล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้ง แบบนี้นะ ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปหลังเส้นนี้นะคะ ด้านบนนี้นะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างนะคะ ใช้ตัวช่วยนิดนึง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วจับเอาตัวริบบิ้นนะคะ กลีบนี้นะ ให้สวมเอาตรงกลีบล่างนี้นะคะ แบบนี้ จะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีจะตัดให้เสมอตรงฐานเลยนะคะ แบบนี้นะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไวโอล่าสวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ